All you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt.
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อลูกปัดนะคะ ชื่อจริงชื่อปุริมปรัชญ์นามสกุลไชยะคำค่ะ ธุรกิจส่วนตัวค่ะทำงานกับที่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยค่ะ
พร้อมนะครับ
She's a lady. Oh, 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 she's a lady.
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากฟังเสียงเขาชัด
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกปัดนะคะ ปุริมปรัชญ์ ไชยะคำค่ะ
ลูกปัดอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหก ค่ะ
ยี่สิบหก ทำไมถึงอยากมาเวทีนี้คะ
ก็คิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ วันนี้อยากจะมาโชว์อะไรคะ
เป็น cover dance ค่ะ
Cover Dance นะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
똑같은 거 말고 나를 위한 슬로건 다 비슷한 생각들 말고 나를 위한 로고. What you want, what you do, tell me baby what you do. Yeah, 언제나 눈치 보지 말고 step, step, wake up. Can't change 우리 어렵죠. Can't change 누가 뭐라 해도 can't change 모두 내 맘대로. Pop, pop, pop my car 신경 쓰지 말고 모두 하늘 위로. Do it, do it, do it better. Change, change, change.
One, two, three. Let's get, let's get, let's move it.
Let's get, let's get, let's start it.
You, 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 you ready?
Yeah, we just want it.
자꾸만 시간이 가게 난 걱정만 늘어가 왜 난 이렇게 지냈는지 뻔한 말들만 늘어나 올라.
고민 고민 이제 그만해 waiting waiting.
Show me.
Can't change 내 멋대로. Pop, pop, pop my car 눈치 보지 말고 Do it, do it better.
คุณลูกปัด เป็นเปล่า
ชื่อนายปุริมปรัชญ์ ไชยคำค่ะ
ขอพูดตรงๆนะคะต้องบอกว่าคุณลูกปัดเป็นผู้ชายที่สวยที่สุดในโลกเลยสำหรับเบนตอนนี้นะสวยมาก คือต้องบอกว่าโชว์เมื่อกี้ เบนไม่ได้หลุดตาเบนไม่ได้หลุดออกไปจากคุณลูกปัดเลยอะข้างข้างหลงข้างหลังน้ำลายยืดกันหมดแล้วเบนก็ยืดเหมือนกันตอนที่มาตรงนี้พี่โจก็ยืดใช่ไหม
เออครับครับ สำหรับการแสดงผมผมว่า ของปลอม ต้องเหมือน ผมไม่ได้พูดถึงตัวคุณผมพูดถึงการแสดง แล้วคุณทำได้ดีและเซ็กซี่กว่าตัวเจ้าของอีก
คุณลูกปัดคุณเต้นได้สวยมากจริง คุณไปทำสิ่งต่างๆมาจนมาถึงวันเนี้ย จนคุณดูสวยคือผู้หญิงชิดซ้ายอ่ะ คุณเต้นได้สวยมาขอจูบปากได้ไหม
เดี๋ยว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 
การแสดงเนี่ยนะการแสดงเนี่ยเราก็จะรู้มันจะมีมุมมันจะมีอะไรถามมาสิ
ผู้ตัดสินมีอยู่สามคนนะครับ มันก็คงจะดังไปทั่วโลกอีกอะ Thailand Got Talent นะ อ่ะ
จะไม่ผ่านไหวไหมอ่ะ ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สามผ่านไปแล้ว
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
ระวังโดนลวนลามนะครับข้างเวทีนะฮะ
มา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  จำลูกปัดเอาไว้ให้ดีเลยฮะวงการบันเทิงจำชื่อเธอไว้ให้ดีนะฮะ
นี่แหละฮะดังแน่ฮะไปเลยฮะ
ฮะ ไปเลยฮะ
ไปครับเชิญครับ
ครับ
ลูกปัดครับ
เขาทำกราฟิกดีอะ
เรโซนาดราย